ส่วนนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยาก็เป็นปลื้มที่คอนเสิร์ต Give Me Five ที่ผ่านมาทำเอาแฟนคลับจิ้นกระจายกรี๊ดสนั่นฮอลล์แทบแตก แถมเจ้าตัวยังถูกชมว่าสปิริตแรง แม้ว่าขาเจ็บแต่ก็แสดงได้ดีทั้งสองรอบ
อยากขึ้นไงคะ อยากอยากเต้นก็เลยแบบเออมันมันไม่ได้มันไม่ได้ปวดแบบทรมานค่ะมันแค่ตึงๆ
แต่พอลงมาจากเวทีแล้วเป็นยังไงมันเจ็บหนักกว่าเดิมไหม
อืม ก็ก็ไม่ได้เจ็บกว่าเดิมแต่ว่าแต่ว่าบวมเฉยๆค่ะ
เล่นละครหนึ่งในซวงกับพี่เจมส์จิเหมือนแบบว่าไม่ค่อยถ่ายรูปคู่กับพี่เจมส์เลย บางคนก็บอกว่ามองเป็นกระแสกลัวแอนตี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือจริงๆส่วนมากสำหรับหนูนะคะ ตอนที่เล่นละครนะคะหนูจะแบบว่าถ่ายรูปตุนไว้เป็นแบบสต็อก รอให้ละคร <laughs> รอให้รอให้ละคร on air แล้วก็จะแบบลงแบบกระหน่ำ
ส่วนเฮียบอยปกรณ์ที่แม้ว่าน้องสาวสุดเลิฟน้องวันใหม่ใกล้จะเข้าโรงเรียนในปีหน้าแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรน่าห่วง เพราะว่าวันใหม่ปรับตัวได้ดี แต่ว่าที่ห่วงก็เฮียบอยเนี่ยแหละ เพราะล่าสุดมีแฟนคลับคนหนึ่งตามมาคอมเมนต์ในไอจีหนุ่มบอย เหมือนว่าเราเป็นแฟนกันเลยย่า
คอมเมนต์ก็เห็นมาสักพักแล้วครับ แต่ว่าเราก็เรียกว่าไงดีคือ เข้าใจทุกฝ่าย ใจเขาใจเราแต่ก็ไม่ได้มีอะไรตราบใดที่เขายังไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรก็ไม่เป็นไร
กำลังเป็น Talk of the Town ตอนนี้คงหนีไม่พ้นสาวผิวสีเมญ่านนทวรรณล่าสุดชุดไทยที่จะใส่ในการประกวด Miss World International ก็โดนวิจารณ์ยับว่าไม่สวยสมกับที่รอคอย อุตะ
ชุดไทยเหรอคะ จริงๆ อยากจะบอกว่ามิสมิสเวิลด์ค่ะเขาไม่มีการประกวดชุดประจำชาตินะคะ คือคนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าทำไมเอาชุดนี้ไปประกวดรอบนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วไม่มีค่ะ